ครับช่วงนี้คุณคุณผู้ชม มาที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์โคราชนะครับมาชมเกม ซี พี Volleyball Thailand League สองพันสิบเก้า ครับทรีบอร์ดแบร์นครนนท์นะครับพบกับควินแอร์ฟอร์ส วี ซี ครับ คุณพมเลศเอ็มเชยผมนุสรณ์เสียพันธ์ครับทำที่ผู้บรรยายครับ
ก็เป็นตัวเก่งของนครนนท์ในฤดูกาลนี้ครับกติกาแก้วพินฟอร์มสดมากครับปีนี้ ทำแต้มสูงสุดให้กับทีมได้เกือบตลอดครับ
เกมเริ่มลุยเลยครับตอนนี้เคาะมาครับสุรตา หยอดครับมาครับแต้มแรกมาเลยครับสุธารัตน์
ลอยตัวเข้ามาแล้วครับแปะเบาๆลงไปครับจุฑารัตน์มูลตรีพิลา ก็ได้กลับมาร่วมทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เคยพานครนนท์เนี่ยคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกมาครองหนึ่งสมัยนะครับ
ตีตรงนี้เคาะข้ามมาครับ นางด้านวิรวัน ตีไปติดบล็อกวิรวันอีก จากด้านหลังครับโอ้โหวันนี้สู้กันสนุกแน่ครับจะแบบนี้ สติภาพรครับตีไปติดบล็อก
ก็ถือว่าเป็นทีมที่อาวุธหนักเยอะนะครับแต่วันนี้ก็อาจจะเล่นยากหน่อยเพราะว่า ควีนแอร์ฟอร์สก็มีหน้าบล็อกที่ค่อนข้างแข็งแกร่งครับ
วิรวันเสิร์ฟ นะครับบอลโค้งเรามาตีไปติดบล็อกอีกครับมาตรงนี้ บล็อกดีครับชันทิพิทุย
นี่กลายเป็นว่าช่วงแรกเนี่ยแต้มของ Air Force มาจากเกมบล็อกนะครับ
เกินมาหยอดครับมาตรงนี้เล่นดีครับจุฑารัตน์ หยอดลงไป ครับมาดูกันต่อแปดต่อเจ็ดนะครับนครนนท์นำสูสีคู่นี้ครับวิรวันโอตีไม่ข้ามครับ
โอ้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทันกันทั้งสองฝั่งนะครับ ตอนนี้เริ่มปรับจังหวะแล้วก็มา ทำแต้มจากการบล็อกกดดันแอร์ฟอร์สได้เยอะขึ้นด้วยครับนครนนท์ก็ผลัดกันครับ
โดยทางฝั่งแอร์ฟอร์สสักครู่คู่โค้ชเดศึกบอกว่าแรกเลยนะครับให้ใส่เลยเอาตีไม่แม่ไม่เต็มยังข้ามมาได้ครับ เห็นก้าว ขึ้นมาทีหัวเสาโอ้โหบอลห่างตัวจารัตไปหน่อยทำให้เสียเปรียบบล็อกนะครับ ธีดารัตน์ขึ้นสบาย เสิร์ฟมา ไหลตีลูกนี้ครับติดบล็อกนิดนึง จากสามเมตรหยอดครับอย่างลองได้ ไหลมาตีติดบล็อกอีกครับ สามเมตรโอ้โห ถือว่าเด็ดขาดมากๆกติกา
ก็ speed นี่ประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็ถือว่าค่อนข้างหนักนะครับ
ขึ้นมาตีลูกนี้ครับอ่าวิรวัน โอ้โหยังลองได้สตาร์ตัวท้าย ธิดารัตน์เคาะข้ามไปก่อน มานี่ตีอัดบล็อกไปเลยครับทางสติภาพร
บล็อกเนี่ยพยายามขึ้นดักไว้แล้วนะครับอ่านทางได้แล้วบล็อกนะครับ รวบมารอตรงกลางแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับบอลในสกิดบล็อกแล้วก็ตกในแดนของ Air Force
เรียบแบนนครนนท์นำอยู่ สามแต้ม ไหลมาว่าตีโดนไม่เต็มแต่ได้ครับ ติดสศิภาพรพอดี
เนี่ยครับต้องพาบล็อกวิ่งหน่อยครับ แล้วก็ได้ผลนะครับพี่ทุย
หยอดมา โอ้โหสุธารัตน์ตีหนักจริงๆครับเหวี่ยงทั้งแขนเลย
แหมมาตรงๆนะครับ ตีแรงอยู่แล้วครับตามสไตล์ ขยับเข้ามาพี่ทุยขึ้นแล้วไม่ชนนะครับ ก็มีการเรียกเช็คตำแหน่งนิดนึงครับ
ยี่สิบสิบเจ็ดครับทรีบอร์ดแบนเสิร์ฟต่อ หยอด มาอีกแล้วครับโอ้โหทางด้านกติกา เอาคืนมากครับวิรวัน จากด้านหลังครับสติภาพร อีกทีหนึ่งกติกาโอ้โห แม่เหนียวกันจริงๆครับวิรวันบ้างเอาครับเป็นแต้มของ Air Force
แหมจังหวะลอยเข้าบอลอย่างกติกาแต่ละครั้งเนี่ยสวยมากครับ แต่จังหวะนี้น่าเสียดายครับตีไม่ตาย เป็นแต้มของ Queen Air Force นะครับก็
อ่าดูกันต่อโอ้โหแต่นี้เกี่ยวไม่ติดครับนิดเดียวนางสุนิสา
ตรงไหนสองคะแนนครับนครนนท์
เอาครับพลิกเน็ตมาโอ้โหเสิร์ฟดี ยี่สิบสี่ ยี่สิบครับมีสี่ set point ครับ
แต่นี้ต้องบอกว่าสุดวิสัยครับดีดขอบเน็ตแล้วก็ตกใส่หัวครับอืม ก็ปฏิกิริยาพยายามยกมือมาดักไว้กลายว่าสุดท้ายเนี่ยโดนแล้วหลุดออกไปครับ ยังอยู่ครับ Queen Air Force
โอ้โหโหสหรัฐมาตีตรงนี้คมมากครับยี่สิบห้า ยี่สิบครับทรีออดแบนชนะไปก่อนเซตแรก
นะก็เบียดกันมาพักใหญ่ๆครับก่อนที่ช่วงท้ายจะเป็นนครนนท์ที่เด็ดขาดกว่าครับ เอาชนะไปก่อนในเซตที่หนึ่งนะครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบครับขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์เซต ยังอยู่ครับ ก็ยังอยู่ครับโอ้เหนียวทีเดียว มา สามจังหวะซ้อนครับฆ่าไม่ตายครับแอร์ฟอร์สจังหวะที่สี่ ยอดก็ยังไม่ได้ครับ แล้วนนท์ ตี ยังไง ผู้ตัดสินให้แล้วครับบอกว่าเป็นแต้มของนครนนท์บอกว่าทัชนะครับ โอ้เป็นจังหวะที่บุกอยู่ฝั่งเดียวเลยครับแต่ปิดไม่ลง อืมบอลมันเลยไปนิดนึงครับ ทำให้ตียากหน่อยแล้วสุดท้ายติดเน็ตไปเองครับวิรวัน
หยอดมาเลยครับ ทางจีบอดแบน อ้าวมาอีกทีหนึ่งสีภาพรตียาวได้แต้มครับ
สามต่อหนึ่งครับ อืมพยายามพุ่งเข้าไปช่วยรับครับดึงไม่อยู่ครับภัทราทิพย์ จะกลับมาได้ไหมครับต้องดูครับถือว่าโดนนำค่อนข้างห่างเลยครับเซเนียฟอส
ครับตั้งขึ้นมาครับโอ้โหตีไปติดครับสติภาพร ตีไม่ข้ามเลยครับ
ขึ้นบล็อกคนเดียวครับแต่ว่ากลายเป็นเอาอยู่ครับจันทิบิ๊กทุย ตามมาเป็นสามต่อแปด เพราะว่าเพิ่งจะช่วงต้นเซตเท่านั้นเองครับ
สตาร์เสิร์ฟมาครับ โอ้โหสารัตก็เลือกเลยครับตีเบียดเส้นลงไป
ตอนนี้กลายเป็นโดนจุฑารัตน์ขึ้นตีบีตรงกลางเนี่ยบล็อกเอากันไม่ค่อยอยู่ครับ
อ่าครับสิบสองต่อหกเคาะข้ามมาก่อนครับ อ้าวโหจะหลอกอ่าทางนรมนนรมนอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหสศิภาพรครับตีลงไป ดูเข้าขาเหลือเกินครับ
คือเกมนี้ต้องบอกว่า จังหวะบุกของนครนนท์เนี่ยหลากหลายนะครับมีตัวเลือกเยอะแล้วก็แต่ละคนก็ถือว่า โชว์ฟอร์มได้ดีครับ
อ่าครับดูกันต่อครับมาเนี่ยตีลงไปเลยครับ เริ่มมาก็เอาแต้มมาก่อนนุชนาธ อย่างตามมาห่างครับแต่ว่าก็ยังประมาทไม่ได้ครับเพราะว่า สถานการณ์ดูถ้า เสียสมาธินิดนึงอาจจะโดนแต้มชุดก็ได้ครับ
เป็นแต้มของ Air Force นะครับไล่มา สิบเอ็ด สิบแปด แน่แต่ว่าจังหวะนี้กลับมาก็เป็นนครนนท์ครับ กติกาแก้วพินอีกแล้วครับหนีไปเป็น สิบเก้า สิบเอ็ด
อ้าวนี่แหม่ตั้งมายังแก้ไขมาครับเล่นเร็ว โอ้โหจุฑารัตน์วันนี้ หนักหน่วงมากครับแต่ละครั้งที่ขึ้นมาเนี่ย โอ้โหตีผ่ามาครับจุฑารัตน์ โอ้ยสุทัศตาไม่ผ่านบล็อกครับโอ้โหเจอเศร้าเหมยครับขึ้นมาบล็อกไว้
คือด้วยความที่แต้มมันขาดตั้งแต่ช่วงต้นเนี่ยนะครับ นำเยอะตามเยอะครับทำให้ มาถึงช่วงปลายเซตนี่ ก็เลยทิ้งห่างกัน เกือบเกือบ เนี่ยครับเกือบเกือบเท่าตัวครับตอนนี้ ไล่มาครับเป็น สิบสาม ยี่สิบสาม ช่องว่างสิบคะแนนนะครับ คือมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่า โอกาสกลับมาในเซตนี้ของ Air Force เนี่ย ดูแทบจะเป็นไปได้ยากมากเลยครับ โอ้ ตวัดเร็วลงไปครับเซาเหมย ยี่สิบสี่ สิบสามครับขึ้น set point นะครับเป็นสิบเอ็ด set point ครับ
ว่า แล้วก็เสิร์ฟผ่านครับตรงนี้เป็น ยี่สิบห้าต่อสิบหก ครับเซตที่สองก็เก็บไม่ได้ครับทางด้านทรีบอร์ดแบนนครนนท์
สุดท้ายไล่ไม่ทันนะครับยังเป็นนครนนท์ครับเอาชนะไปได้อีกในเซตนี้ครับยี่สิบห้าต่อสิบหกคะแนนขึ้นนำสองต่อศูนย์เซตครับ ก็เริ่มต้นมาเซตนี้แต้มแรกเป็นของกติกาครับตีลงไป ก็ดูแล้วก็มีโอกาสจะเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดของนครนนท์อีกครั้งครับในวันนี้ แม่จังหวะแก้ไขก็ ยังเปลี่ยนเป็นคะแนนได้อีกครับ แบบนี้อันตรายนะครับแอร์ฟอร์ส แม่จุฑารัตน์ครับเตะสกิปบล็อกนิดนึงครับลงไปเก้าต่อสาม จังหวะไหลหลังทุบไม่โดนใครอีกครับ ก็จะว่าไปก็ผิดพลาดเองเยอะเหมือนกันนะครับเซตนี้ Air Force เกมรุกหลายๆจังหวะนี่ตีเสียเองครับมันก็ ทรุดลงมาในระดับหนึ่งครับดูแต้มครับ เร่งขึ้นมาได้นิดนึงแล้วก็โดนทิ้งห่างแล้วครับไปเรื่อยๆครับ
อ่าครับขึ้นตีมายังลองได้แล้วก็ออกไปครับ อ่า
ก็พยายามเล่นไม่กดดันครับคือ Air Force ทำให้ดีที่สุดครับตอนนี้
อ้าวลงครับโอ้โหจะหลบสักหน่อยบอลฮุกลงครับ อ่า
นครนนท์จะชนะแปดนะครับ แพ้สี่แต้มมีเพิ่มเป็นยี่สิบสองครับ เท่ากับพวกเขาจะหนีแอร์ฟอร์สออกไป เป็นสองเกมแล้วก็ช่องว่างเนี่ยห้าแต้มนะครับ แอร์ฟอร์สจะทันนี่ก็ต้องชนะสองเกมรวดแล้วก็ต้องเก็บให้ได้ หกแต้มเต็มเนี่ยยังได้ลุ้นนะครับแต่ว่าก็ลำบากนะเพราะว่าก็ต้องลุ้นให้สองเกมสุดท้ายนครนนท์เนี่ยอย่างน้อยต้องพลาดสักเกมหนึ่งด้วยนะครับ โอกาสเข้ารอบเนี่ยค่อนข้างเหลือน้อยเต็มทีแล้วครับถ้าแพ้วันนี้นะครับ
ยี่สิบต่อสิบครับ ดูกันต่อเอาหยอดข้ามมา จุฑารัตน์โอ้โหเจอบล็อกใหญ่มาเริ่มเลยครับ ไม่ข้าม ติดเหมือนติดเน็ตด้วยซ้ำครับ
วันนี้ก็ได้เจอเพื่อนเก่าหลายๆคนนะครับจุฑารัตน์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของ อดีตยอดทีมอย่างบางกอกกลาสนะครับพอทีมยุบไปก็แยกย้ายกระจายตัวกันไปครับหลายๆคน โอ้เล่นไม่ได้แล้วครับบอลมันชิสแตนผู้ตัดสินมากเกินไปครับ ยี่สิบสอง สิบสองครับ
มาครับรับลอยมากับสุรตา ซ้ายโอ้โหแก้ไขดีครับ น่าหยอดบ้างครับชรัต ดันไปข้างหลังครับธิดารัตน์ยังได้อยู่ครับแต้มนี้โต้กันหน่อยศิวพรไม่ข้ามครับใจร้อนไปนิดนึง
บอลต่ำไปครับ โอ้โหดูจากตารางแข่งขันในช่วงสองเกมสุดท้ายนะครับ โอกาสติด top four เนี่ยแทบจะเลือนลางจริงๆครับ Air Force
ครับตีไปติดบล็อกครับ ขึ้นมาสุดตาเคาะ ยังลองได้ จากด้านหลังครับ กติกา แน่นอนจริงๆ
ก็ต้องดูครับจบสัปดาห์นี้จะมีอันดับเปลี่ยนไหมนะครับในส่วนของผู้เล่นที่ทำสกอร์สูงสุด
โอ้โหตีไม่เต็มแต่ของดีครับเศร้าเมย
สกิดลงไปครับเศร้าเหมย เนี่ยบอลเร็วครับ ด้วยความที่มันเร็วมากนะครับผิดพลาดนิดๆหน่อยๆบางทีก็ กลายเป็นดีเลยครับ โอ้แล้วรับไม่ขึ้นครับลูกนี้ ออกเป็น match point แล้วนะครับแต้มนี้เมื่อสักครู่ครับ แล้วก็เสิร์ฟปิดแมตช์ไปเลยครับ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ครับเป็นนั้นว่าคู่นี้เนี่ยทรีบอร์แบนนครนนท์นะครับเอาชนะได้สำเร็จครับคราวนี้เนี่ยย้ำแค้นขาดเลยครับสามต่อศูนย์เซตครับยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า สิบห้านะครับ
ก็เก็บชัยชนะไปนะครับทรีบอร์ดแบนนครนนท์เดินหน้าต่อไปครับมีโอกาส ที่จะเข้ารอบสุดท้ายครับมาครับ วันนี้ก็หมดเวลาครับสำหรับคู่นี้ครับ เราสองคนลาชมไปก่อนเลยครับพบกันใหม่กันหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ